อันไง ส้มที่เจ้าสั่งไว้น่ะ
โอ้ ครับ นี่
อย่างสีขาวน่ะส้มหมู อย่างสีแดงน่ะส้มเนื้อ
โอ้ อันนี้หมูบ่
แม่น
อันนี้เนื้อ โอ้ คือเฮ็ดมาหน่อยแท้ซั่น ฮะ
โอ้ย คนก็สั่งบักหลายหนึ่ง 400 500 พุ้นล่ะ ข้อยไปส่งเขาเจ้าเบิด อันนี้ข้อยอุตส่าห์เฮ็ดให้เจ้าใหม่เด้นี่ ข้อยทั้งบ่สบายแม้จักขี้มูกขี้ตาเดี๋ยวนี้ ข้อยคั้นให้เจ้าจนแล้ว ข้อยย้านเจ้าด่าหั่นนะ ว่าสั่งแล้วบ่ได้เรื่องได้ราว
เอาว่าไปกินซะเบิ่งเอา
โอ้ย พ่อใหญ่สั่งเนาะ เอา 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 เอา